ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ตาสอนำโชคครับ คลิปนี้ตาสอก็มาทำเฮ็ดเป็นคลิปพิเศษคือเก่าครับ เพราะว่า เอฟ ซี ผมคุณทีตวัฒน์ครับเรา ให้ตัววิ่งตัวแลนมากครับผม หนึ่งสองสามครับ แล้วก็ยังมีบอก บน บนนี้น่าจะเป็น ศูนย์กับหกนะครับ ล่างก็น่าจะเป็นศูนย์กับสองเด้อ ก็ สำหรับ เอฟ ซี ตาสอกะอันมีตัวจับกะจับลองจับคู่ใส่ไปน้ำกันนะครับผม แต่ว่าตาสอได้จับคู่เนี่ยตาสสองนะครับเนี่ย พอคนจับนี่จับก่อน ครับ ผันว่าเขาไว้เบิ้ง ของตาสอ <laughs> เบิ้งแต่ของตัวเองมันไม่มีตัวล่างตัวบนนะครับต้องขออภัย ทีนี้ เอาเป็นว่าเราทำเป็นคลิปพิเศษก็แล้วกันนะครับเนี่ย เป็นตาอยู่เป็นตาคืออยู่ครับ เรามา จับใส่กันดูระหว่าง ตะสอให้เก้าให้สี่ให้ห้าหรือสี่ห้าเก้าครับเก้าลองเป็นหก แต่ว่าหุ้นที่ตะวัดให้หนึ่งสองสามมากครับผม เขาก็เลยจับให้ จับให้เบิ้งนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมต้องขออภัย เป็นคือ เฮ็ดมาดูกะ บางทีบางสิ่งบางอย่างเขาก็ต้องทดทดลองครับผม อันใดไม่ดีเขาก็อันใดที่มันดีเขาก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม จังคุณที่ตะวันนี่เราก็ มีความปรารถนาดีครับ กับหลายๆคนผมก็อยากให้ถือคือกันนะครับโดยที่เฮาที่บ่ เอ่อ เรียกร้องอย่างต่างๆนะครับผม คืออยากให้ถือ ถือแล้วไปใส่ใจในครอบครัวบางทีตานะครับผม ไปซื้อ อันน้ำปูน้ำปลาซื้อปลาทูซื้อ ผงชูรสนี่ก็ว่าไปครับ มันก็เป็นความสุขในครอบครัวเฮากัน ถือถือน้อยแต่ว่าถือดูนี่มันดีตรงนี้นะครับ นี่ เอาของตาซอก็ คิดไปจังซี่คือกันนะครับ ให้มันถือ ดูดูเอา ได้หน่อยก็สร้างหัวมัน คือกลุ่ม เอฟ ซี เฒ่าใหญ่หน้าซอยครับผม มื้อเช้าไปก็เอาแล้วเล่นกันอีกแล้ว <laughs> โอ้เพิ่นม่วนอีหลีครับผม ถือบ่หลายดอกว่าซั่นว่า หังพอได้กินอยู่พะนะว่า อืมเพิ่นก็กินกันอยู่หั่นครับไป แต่ว่าผมไปยามแลงวังตอนนี้ผม ทำคลิปอยู่ก็ประมาณสัก หกโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวนี้เฮ็ดคลิป เพราะว่าผมไปประมาณจาก ห้าโมงเนี่ยผมไปหาเพิ่น เพิ่นก็ตั้งวงกันแล้ว <laughs> ม่วนกรุ๊บแล้วครับหาหกคนพุ่นล่ะครับผมคันมาครบเต็มๆก็ ประมาณเจ็ดแปดคนพุ่นล่ะนะครับ นี่เพิ่นมาบ่เต็มปานใดครับเพิ่นอาจสิบ่ทันมาก็ได้ ตาสอก็ไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นนะครับ ถามข่าวเพิ่นว่าเป็นจังได อืม ขาดทุนบ่จังซี่ครับ หัวเตินๆแล้วครับผม กำข้อมาแล้ว <laughs> ตาสอบ่ได้กินน้ำเพิ่นหรอกครับตาสอขอโตแล้ว เพราะว่าอายุก็มากแล้วนะผมก็ สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ผมก็เลยต้องเออกินซะว่าซั่น เพิ่นก็บ่ว่าเด้ล่ะครับเพิ่นเพิ่นก็ พากันกินม่วนกรุบขอบคุณผมมากนะครับ ก็ขอบคุณมากๆว่าซั่นว่า ตัวกลับก็บ่เป็นหยังพะนะว่า ขออย่างแดงยายก็ซื้อกลับไว้อยู่แล้วว่าซั่นว่า มันก็ต้องสั่นเด้ครับต้องกลับไว้อยู่แล้วนะครับ มันว่าจังใดก็ได้ ก็อย่าลืมกลับไว้ครับผม อันนี้คลิปพิเศษครับ ระหว่างผมกับคุณธีทวัฒน์นะครับผม ขอบคุณไปยัง ขอบคุณหลายๆที่เคยคอมเมนต์มาบ่ว่าจะเป็นคุณ เอ่อ ริมฝั่งน้องหอยครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณ ธิตวัฒน์นี่แหละคนที่เล่าให้นี่มาครับผม กับคุณสุตวัฒน์ที่แจ่มเล่าครับ เงียบๆอยู่เด้อ ชายโสดผู้หนึ่ง บ่ไปผูกแขนเด้อกันบ่คอมเมนต์มา ถามข่าวถามข่าวกัน <laughs> ก็สิบ่พอมีหรอบ่เงินไปแต่งเมียนี่ฮะ <laughs> คันบ่นั่นก็ส่งข่าวมาก็ได้ก็สิยินดีนำครับไปบ่ได้ก็ได้เนาะ มันก็มีแค่นั้นเด้เฮาคนเฮาเนาะ ครับผมหลายๆคนครับผม ที่มาเบิ่งซื่อ แล้วก็บ่ใคร เว้าซื่อๆมาเบิ่งซื่อบ่ซื้อก็มีครับครับผมก็อยากให้เป็นซั่นคือกันเพราะว่าเราดูไปนานๆก่อนครับผมคันมัน เป็นแต่ลงทุนเฮาจังลงทุนเพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยง คืออันนี้ล่ะครับ เพราะฉะนั้นเฮาสิบอกให้รู้ว่า เราไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำในเด้อเพราะเฮาให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับผม อันนี้เด้อ เฮาบ่ได้ เน้นคักปานนั้นนะครับ ที่มาแต่สอก็ซื้ออยู่ครับแต่ว่าซื้อหน่อยซื้อห้าบาทสิบบาทบางเที่ยนะครับ ประมาณนั้น ถือก็พอม่วนๆไปซื่อๆนะครับผมนะ ก็ ก็มันก็ใจมักนำนะครับ ก็เลยเบิ่งก็ซื้อไป นะครับหา ก็หา สูตรหาหยังมานะครับพอได้มาบอกมากล่าวครับ คันหาถือคันหาเพิ่นไป อืมทำบุญตักบาตรเฮาก็สิได้มีส่วนกุศลไปนำกันจังซี่ล่ะเนาะ หาเพิ่นซื้อแนวอยู่แนวกินไปวัดหมู่นั่นล่ะเนาะ มันก็ได้บุญได้กุศลนำกันซั่นตั่ว มันก็บ่แม่นเรื่องยากนะครับ ขอบคุณไปคุณบัวแพนแพงครับผมคุณสุบัน คุณตสาคุณสุนทรคุณขันทองอ่า ขอบคุณหลายๆครับคลิปใดก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ใดผมจำชื่อใดผมก็ว่าไปเด้อครับผมนะ ทัศนีวันขอบคุณหลายๆเด้อครับผม คุณบรรจบนะครับก็ขอบคุณมากๆครับพระจุนเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับพระจุน แล้วคอมมาคอมเมนต์มาแล้วเราก็ พบยังคอยแต่เบิ้งเขาไปเบิ้งตาสอครับ ถ้างวดนี้งวดว่าหัน รู้สึกว่าสีเบิ้งหน่อยไปยังน้อยครับผมนะครับ ปกติเลยดูเยอะเลยมันยากบ่คือจังใด มันก็คือเข่าอยู่หล่ะฮะ อย่าลืมว่างวดนี้เป็นงวดที่ ที่ผมออกไปเมื่อวานนี้นะครับเป็น งวดที่เจ็ดนะครับผม เขาถือติดต่อกันมาแล้วหกงวด งวดที่เจ็ดอันนี้ของคุณ เอ่อที่ตะวันนี่ สิตีเป็นที่แปดก็ได้ครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งกัน ผมจังสิบวกลบคูณหารไปให้ครับผม เดี๋ยวผมสิท้ายลูกหอยเบิ่งเด้อกินหอดสิถึงกันคือเก่าล่ะครับผม อันนี้คือเฮา ร่วมมือร่วมใจกันระหว่างผมกับ คุณที่ตะวันครับ เพราะว่าเล่ากะ บ่ธรรมดาคือกันนะครับ บางทีความปรารถนาดีของเรากะ ต้องการอยากให้ เอฟ ซี ด้วยกันนะครับ โศกๆมันๆว่าซั่นนะครับ เราก็เลย สนองนโยบายเราไปนำ เดี๋ยวผมท้ายรวมเบิ่งครับ นี่ครับผม สำหรับทำลาปอกๆวันที่สิบหกนะครับเนี่ย ระวังผมกับคุณธีรวัฒน์นะครับเป็นคลิปพิเศษ เลขเด่นของตสมีเก้ามีสี่มีห้าครับผม เก้าลองเป็นหกนะครับ เลขเด่นเล่าบ่ได้เขียนมาแต่ว่ามีหนึ่งสองสามครับผม แล้วเราก็ฝากบอกนำเลยครับว่า ระวังข้างบนจะเป็น ศูนย์กับหก ข้างล่างจะเป็นศูนย์กับสองครับจำไว้นะครับตรงนี้แต่ว่า ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นเฮ็ดมาก่อนแล้วครับ <laughs> ระวังไว้ครับผมนะครับ สำหรับจับคู่ให้ก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยเนี่ย มีหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองหกสองเก้าสองสี่สองห้า สามเก้าสามหก สามสี่สามห้าเป็นเรื่องง่ายๆครับที่จับคู่ให้ นี่ประมาณนี้นะครับผม จากทีมงานตส.นำโชค ชัดเจนบ่ครับผมสำหรับ สำหรับคุณบรรจบด้วยครับอยากเล่าอย่างนั้นบ่บ่เต็มนะครับประมาณนี้ครับมีแค่นี้นะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้ด้วยครับผมง่ายๆดีนะครับ บ่จังบ่ได้จดนะครับ สำหรับ คุณไฟบางทีเล่าว่าเล่าจดไว้ ผมก็ เนี่ยแคปหน้าจอปั๊บบ่ได้จดซ้ำนะครับผมนะฮะ สำหรับทีมงานตส.นำโชคก็ต้องขอบคุณครับผมสำหรับ เอฟ ซี ตส.นำโชคทุกผู้ทุกคนครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านั่นแหละครับผม กินโดนๆกินหน่อยๆแต่กินนานๆนะครับ ก็บอกไว้กินโดนๆถือดูๆเอาดีก็ เอ่อ บ่ถืก <laughs> ว่าจั่งซี้ซะนะครับผม นี่ครับคันบอกถืกยามใดตาสอมีความสุขครับผม คิดว่าอย่างน้อยๆ เอฟ ซี ตาสอนำโชคก็ต้องถืกแน่ละ แม่นบ่ครับบ่ถืกน้อยก็ถืกหลายคนละนะครับ ตาสอก็คิดว่าเอานะครับผม เข้ามาดู สองสามร้อย บางทีเข้ามาดูเป็นพันนะครับผมคิดว่าต้องถืกแน่นอนนะครับ ถืกน้อยถืกหลายก็อีกเรื่องนึงครับ อย่าไปเน้นหลายครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เฮาบ่ต้องไปซื้อหลายครับซื้อสองบาทซื้อห้าบาทนั่น นะครับบ่ต้องไปจริงจังกับมันวางสิซะ เพราะหมุนมวน คันอดบ่ได้ก็ตามอัธยาศัยคืออาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามละหวาน <laughs> ตามนั่นก็ได้ครับผมนะ มักตัวใดก็ เลือกซื้อเอาครับผมเพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ ก็ เงินพวกนี้มันเป็นเงินเทวดาครับบางทีก็อาจที่ เลือกไปตัวสองตัวซื้อถือซ้ำก็มีนะครับผม บ่แน่นอนอีหลีเลยครับบางทีมันบ่แน่นอนอีหลีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว รอเบิ่งผลงานการแสดงวันที่สิบหกนะครับผม หลังจากสิบหกออกแล้วผมก็จะมา รายงานให้ทราบอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีรัฐบาลไทย มาบอกนำด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมกราบขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนขอบคุณสำหรับคุณธิตวัฒน์ด้วยนะ